H.E R B I E หุ่นยนต์สุดน่ารักใน Fantastic Four ที่เราได้เห็นไปแล้วในคลิปโปรโมทภาพยนตร์ที่เป็นคลิปสั้นของทาง Marvel เราได้เห็นความป่วนความกวนความน่ารักของน้อง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าถึงประวัติของ Herbie ในเวอร์ชัน comic กัน แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกทุกคนว่าวันที่เราถ่ายกันเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม คือวันแรกที่ Fantastic Four เพิ่งเข้าโรงเลย ฉะนั้นผมยังไม่ได้ไปดูเลย ทุกคนยังไม่ได้ไปดูนะครับผม ฉะนั้นเนื้อหานี้ไม่มี spoil แน่นอนนะครับ Herbie อ่ะปรากฏตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ในการ์ตูนทีวีแอนิเมชันที่ชื่อว่า The New Fantastic Four เพราะว่าตอนนั้นน่ะตัวละครอย่าง Human Torch อะติดลิขสิทธิ์ something ก็เลยแบบว่าไม่สามารถที่จะฉายเป็น Human Torch ออกมาได้เนาะเอ่อ Herbie เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกอะเนาะในหนังสือ Fantastic Four ฉบับที่ สองร้อยเก้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นั่นเอง โดยลิลีชาร์ดกับหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของดาวซานด้าเนี่ยเขาได้เป็นผู้ร่วมกันสร้าง Herbie ขึ้นมาในตอนนั้น โดยในช่วงเวลานั้นเนี่ยทีม Fantastic Four เนี่ยสร้าง Herbie ขึ้นมาเพื่อแบบว่าจะพา Herbie อ่ะไปหากาแล็กตัสเพื่อขอความช่วยเหลือในการรับมือกับสฟิงค์ซึ่งเกริ่นสั้นๆก็คือสฟิงค์เนี่ยเป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่แห่งศาลฟาโรห์รามเสสที่สองเนาะเออแต่ว่าในระหว่างที่เดินทางอ่ะก็ มีวายร้ายที่ชื่อว่าด็อกเตอร์ซันด็อกเตอร์ซันเนี่ยจะเป็นวายร้ายนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนที่แบบว่ามีพลังแบบสามารถแบบเข้าไปสิงคนนู้นคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบมีพลังในการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ manipulate mind เพราะว่าสามารถแบบถ่ายโอนจิตสำนึกได้ก็เลยแบบโอนจิตสำนึกไปไว้ที่ Herbie เออโดยการที่ Herbie เนี่ยกับที่ถูกด็อกเตอร์ซันสิงเนี่ยก็เดินทางไปกับทีม Fantastic Four โดยที่ไม่มีใครแบบสงสัยแบบเอะใจอะไรขึ้นมาเลย มีเพียงแค่เดอะติงที่แบบว่า เอ้ย อันนี้คือแบบ Herbie หรือเปล่า หรือว่าใครอะไรยังไง คือแบบสงสัยอะแบบ Herbie แบบดูแปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ย เออ โดยเหตุการณ์หลังจากนั้นที่แบบว่าทำให้คนหลายคนอะแบบเริ่มสงสัยในตัว Herbie อะเพราะว่า Herbie อะได้สังหารอาชญากรที่ชื่อว่าครอกในการปะทะกับเผ่าสลิก และด็อกเตอร์ซันก็เลยแบบออกจากร่าง Herbie ไปหลังจากที่ได้สังหารครอกลงไป เหตุการณ์ต่อมาก็คือ Herbie เนี่ยได้นำทีมไปพบกับกาแล็กตัสเรียบร้อยแล้ว ก็ไปคุยกับกาแล็กตัส กาแล็กตัสก็แบบว่า เออช่วยมาหาคนที่จะมารับหน้าที่ที่เหมือนแบบ Silver Surfer หน่อยอะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ไปหาคนที่ชื่อว่าเทอร์แรกเดอะเทเมอร์หรือเทลอสเข้ามารับหน้าที่นี้นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเทอร์แรก Fantastic Four แล้วก็กาแล็กตัสเนี่ยได้ร่วมมือกันปกป้องโลกจากสฟิงค์ในระหว่างนั้นเนี่ยด็อกเตอร์ซันก็กลับเข้ามาควบคุม Herbie อีกแหละเออต่อมา Herbie อ่ะที่แบบว่าถูกควบคุมอ่ะเขาก็ได้แบบปล่อยตัวบลาสตาออกมาจาก Negative Zone บลาสตาก็เหมือนเป็นแบบวายร้ายที่เหมือนเป็นตัวหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อที่จะให้แบบบลาสตามาทำลายทีม Fantastic Four แต่ด้วยความโหดของทีม Fantastic Four เนี่ยบลาสตาก็แพ้นะฮะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยด็อกเตอร์ซันอ่ะก็ไม่รู้แบบว่าแค้นอะไรทีม Fantastic Four นักหนาทุกคนแบบว่าเขาก็ได้เข้ามาควบคุม Herbie อีกครั้งหนึ่งโดยที่แบบว่าครั้งเนี้ยเขาได้แบบว่าใช้ระบบป้องกันภายในตึกแบ็กสเตอร์โจมตีทีม Fantastic Four แล้วก็แบบจับ